ขออวยพรให้พนักงานในที่นี้
เอ๊ะอีหานี่เสือกอวยพรไปได้ไง
ได้ไง
ให้อวยพรพี่น้องทั่วประเทศไทย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแล้วไซให้สุขทุกคน
ถูกต้องแล้วที่มึงพูดคำอย่างนี้
อ้าว แล้วพี่นี้จะให้น้องอวยพรแบบไหน
ก็มึงอวยพรแล้วแต่ว่าตามแต่ใจ
ทุกคนนั้นใช่ว่าใครไทยทั้งเพ
เอ๊ะมึงจังมาพูดอะไรอยู่ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะผมผมผมให้เขาให้ให้เขาอวยพรนะฮะ
อ๋อเหรอ
คุณคุณไม่ต้องเสือกก็ได้นะฮะ
ผม ครับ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 
ไม่ต้องนะครับ ครับ
ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข
อย่าได้ทุกข์ให้มีสุขและสมศรี
ว้าย
ทำ
เฮ้ย
พี่หนูไม่ใช่หม่ำนะ
โอ้โห
ไม่รู้กูจะแก้แค้นมันเลย
ไปนี่ถ้าเล่นไม่รู้เรื่องไปอยู่กับพ่อตาแกแล้วไปโดดไป
ถึงไหนแล้วฮือแฉง
ให้สุขสี
ขอทุกคนจงสุขเกษมและเปรมปรี
ให้หน้าตาดีๆสวยเหมือนน้อยนี่ไงนา เอ้ยไปยังไงวะ
อยู่กันมาตั้งนานแล้วนะเพื่อน แล้วแชร์เชือนมาชมฉันวันนี้นะ
ที่ชมไปหวังจะได้จิ้มบ้างนา
โธ่อีบ้าพูดมาได้เพื่อนกันเอง
อันอันส้นตีนนี้หนาซื้อมาใหม่ ยังไม่เคยถูกหน้าใครให้ช้ำหมอง เอ๊ะวันนี้เห็นท่าจะต้องลอง โดนหน้าคนสักสองทีเป็นไง เอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะ กูพูดก่อนไม่ได้มันจะต้องมาอยู่เรื่อยเลยพันแปด
ฮะ
พันแปดแต่ว่าใส่เสื้อไม่สวยกางเกงไม่สวยแต่ รองเท้ามันมีค่าน่ะ
พันแปดเหรอ
ไม่บอกราคาก็ไม่มีใครเชื่อเลยเนี่ย
ครับเอ้ผมดูเป็นสามคู่ร้อยนะเนี่ย มันมันแพงตรงไหนอะตั้งพันแปด
ไม่รู้มันบอกพันแปดพอต่อพันเออพอต่อร้อยห้าสิบห่อให้เลยวะเฮ้ย
เหรอ
เออมันไม่รอช้าเลยแล้วรีบปิดร้านเลย
เอ๊ะมันรีบปิดทำไม
ไม่รู้มันกลัวกูไปคืนมันยังไงก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
เสียดายตั้งนานมานั่งถ้าต่อสักแปดสิบมันคงจะให้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ยี่ห้ออะไรคะยี่ห้ออะไรคะ
ฮะ
เอ๊ะแล้วก็ตั้งพันแปดไม่แถมถุงเท้าเหรอฮะ
อ๋อ
เขาแถมแต่ผมไม่ใส่เองนะ
อ๋อก็ของยี่ห้อนี้มันก็ถูกกับพี่อะไรโครสตาอะไรเนี่ยอะไร
เลยฮะ
นี่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่
อะไร
นี่กางเกงยีนเสื้อขาวรองเท้าชาชูดอง
โอ้อีหานี่ไงช่างชูดอนี่ ดูมั่ง
นี่นี่นี่
อะไรมัม
ลาวชูหำนี่
โอ้โห
เดี๋ยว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 รองเท้าของคุณนี่มันหนังอะไร
ก็หนังหำนี่แหละ
หนังจระเข้ป่ะ
อีหานี่ก็เข้าใจถาม
ก็ปีใหม่เราก็อวยพรกันไปแล้ว
ครับครับ
นะครับปีใหม่เสร็จแล้วก็นี่มาตรุษจีนอีกแล้ว
โอ้ยเทศกาลเยอะนะคนไทยเนี่ย
คนไทยนี่แบบมีเทศกาลสนุกสนานกันอยู่เรื่อย
ครับ
เป็นประเพณีกันมั่งตั้งขึ้นมาเองกันมั่ง
ครับครับตั้งเองที่ไหนนะมีแต่ประเพณี
คือตั้งวงเล่ากันเองไงกินประจำทุกเดือนทุกครั้งอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับพอเลยตรุษจีนตรุษจีนนี่ก็ต้องไหว้เจ้าแล้วล่ะทีเนี้ยเอ๊ะแล้วตรุษลาวมีไหมฮะ
ครับ ตูดลาวมีมีฮะมีฮะดูตูดผมนี่นะฮะ นี่ก็ตูดลาวนะฮะ
อ้าวลาวลาวไม่ได้ขี้ทางจมูกเหรอครับ
ไม่ใช่แล้วฮะ
เอ๊ะตรุษลาวเป็นไงคุณเทพตรุษจีนนี่ผมรู้ต้องไหว้เจ้านะ
ตูดลาวดำๆถ้าแหวกดูข้างในจะเป็นเม็ดๆฮะ
ครับ อ๋อ
คันด้วย
คันด้วยเหรอครับแล้วแล้วตรุษจีน
ครับ ตัวจริงขาวๆขอบตูดนี่จะสีชมพูไงไม่รู้ น่ารักนะฮะเอาลิ้นไปแตะจะเปรี้ยวๆไงก็ไม่รู้ฮะ ไม่เชื่อลองเอาลิ้นไปแตะดูดิ
โอ้ไม่ไม่ไม่ฮะ
เลยฮะแต่ตูดจีนแต่ตูดลาวอย่าไปแตะนะครับ
ครับครับ เหรอฮะ
ครับลิ้นจะด้วนตั้งแต่แหย่เข้าไปแล้วล่ะฮะ
เอ๊ะทำไมครับ
ตูดลาว
การการอวยพรนี่จะไม่เหมือนกันนะฮะตรุษจีนกับปีใหม่นี่จะต่างกัน
คม อ่า ตรุษจีนเนี่ยตรุษจีนคุณคุณทราบไหมว่าคำว่าตรุษจีนเนี่ยมันมาจากไหนอ่ะคุณมีใครทราบบ้างไหมฮะ ผมคิดว่าไม่มีใครทราบเลยคำว่าตรุษจีนเนี่ยที่คนจีนเขามีประเพณีกันทุกๆปีเนี่ย
ครับครับ
อันนี้เหมือนอย่างเงี้ยมีมังกรมีจินที่เขาเขียนว่าชินเจียอยู่อีซินนี่ฮวดใช่อะไรเงี้ย
เจาะมีใกล้มีใกล้
ตัวลันผ้าตัวลันผ้าอะไรเงี้ยที่เขาอวยพรกันอ่ะ
ครับครับ ไม่ไม่ฮะตัวทังฮะไม่ใช่ตัวลันพานะฮะ
อ๋อเหรอฮะตัวลันพาแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าหำโป่งนะฮะ
อ๋อ
ครับครับ
ให้คนจีนข้างบ้านกูบอกสวัสดีวะ
<laughs> มันไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับ
เหรอฮะ เขามีประวัติมาเขาเล่ามาในฐานะที่ผมเองก็เป็นคนอยู่กับคนจีนมาหลายปีเลย
อ๋อคุณเอ๊ะคุณคุณทำบริษัทกับคนจีน
ไปเป็นขี้ข้าให้กับคนจีนฮะ
อ๋อ
ประวัติมันมีอย่างนี้ฮะก่อนที่จะเป็นคำว่าตรุษจีน
อ๋อ
หรือเป็นคำว่าเออเป็นประเพณีกันมาตั้งแต่นั้นมาเลยอ่ะมันมายังไงไปยังไง
ครับครับ มันมายังไงฮะ
คุณอยากฟังไหม
อยากฮะ
วางเสียงเสียววางยาวเมงสองเสียงให้ วางเสียววางตวงสีวางสีวางหางเพลง
ผมว่าแปลหน่อยดีกว่านะฮะ
มันเป็นเอ๊ะเมื่อกี้กูก็ลืมนึกไปเลย
มันต้องแปลครับเพราะผมก็คนจีนนะพยายามฟังนะแต่ไม่
นี่เพียงแต่เริ่มต้นยังไม่ทันได้เข้าเรื่อง
อ๋อ ครับครับครับเกริ่น
เกริ่น
เหมือนกับลาวคำว่าโอ้ย
อ่า วางยังแพง
อืม
ลัวเสียงเทง โอ้ยาว เฮอเสียวติงเขียว
อะไรวะน่ะ
คนจีนในแผ่นดินใหญ่รวมตัวกัน
อ๋อผมนึกว่าลาวปั้นไหนะเมื่อกี้
ไม่ใช่คุณฟังผมให้จบก่อนดีกว่า
ครับครับครับ
มวงเอียงแพง ซอเสี่ยวเพลงว่าอีอ้อยังสีวองเปียวลายเมงวอ
อะไรฮะ
คนจีนกลุ่มนั้นอพยพออกจากแผ่นดินใหญ่เดินเหงื่อไหลใครย้อยเป็นลมก็มี ห่วงเอวแพง ตัวสีนาง อ้อเอว แหงสีอ้ออีอ้ออย่างไปมิง ห่วงสิงกายมิง อ้อเอวแพง ลู่เสี่ยวมิง ฮออีจวง ไอ้ห่าเสือกร้องซะยาวเลยลืมเลย ลืมหัวกูร้องอะไรบ้างวะน่ะ
แกยังลืมแล้วมาถามฉันจะไปรู้เลย
มันร้องไปยังไงวะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ครับเสร็จแล้วคนจีนกลุ่มนั้นก็อบแบบว่าได้เดินกันไปชุมนุมกันที่บนยอดเขาเหลียงซาน
อ๋อ
นี่ไปชุมนุมกันแล้วเรื่องคำว่าตรุษจีนนี่ก็เกิดขึ้นอยู่บนยอดเขาเหลียงซานนั่นแหละ
อ๋อเกิดจากนั่นก่อน
ครับเพราะคนจีนทั้งหมดเนี่ยพอถึงวันตรุษจีนเนี่ย
ครับ
เขาจะไปรวมกันบนยอดเขาเหลียงซาน
อ๋อ
เสร็จแล้วจะไปร้องรำทำเพลงกัน
อ๋ออย่างนั้นที่เขาเหลียงซาน
ครับ
เอ๊ะเขาร้องรำเพลงอะไรกันฮะ
高山情，相随相兰。阿里山的姑娘没有水呀，阿里山的少娘妆有山。
哎呀
我娘下来明叫，我娘走了漂亮的心。
呀呀呀！
说了来命，关关西来小浪命，关西西。我了心，我了心，我一落来命，我小来命太
<laughs>
เดี๋ยวไอ้ข้างหลังกลับยโสแล้ว
โอ้โหไอชิบหายมาหยุดตรงหยิบข้าวเหนียวพอดีเลย ไอหานี่เขาเขาร้องลำทำเพลงมันยอดเขาเหลียงซานมึงมาลำลาวอยู่ตีนเขาเนี่ยเหรอ
บอกชิบหายลองเพลงจีนจังไหนวะมึงลองจังไหนของว่าสู่เสือดกูกระจุยไปเบิดเลย
โอ้โห ไม่ได้ยินได้ยินทำนองอย่างนี้คิดถึงบ้านเลยเหรอฮะ
บักชิบหายสู่เสือดกูบ่ไหวมันออกของมันเองนี่เมื่อกี้เนี่ย
ไอหาถอดมาถอดมาเป็นกระดองเต่าเลย เสื้อนอกมึงเลย
แล้วเขาร้องเพลงจีนแล้วมึงลำหาอะไรยังเอาเพลงลาว
เอ้ท่อนหลังมันร้องอะไรเข้ามาในย้อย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  สู่เสือดกูอยู่เฉยๆปิวออกไปเลย
เอ๊ะเพลงจีนมันไม่มีหย่อยๆๆ
ไม่มีมันร้องผิด
เอ๊ะแล้วมันร้องยังไงฮะ
ก้าวสันชิงนี่
อ๋อ
ลีเหลียวเมียงยาวแหงนี่ถึงจะถึงแมงลีแมงชิงเหลียวแงอืม
ชิบหายเอาไปเก็บก่อน
ร้อนดีกว่าร้อนดีกว่า